สวัสดีครับผมสุธรรมจาก ที เค นะครับวันนี้ผมมาทำการ tuning ระบบให้กับ ทีมงาน เก้าสิบสี่ นะครับ Music แห่งอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นแต่นี่งานอยู่ที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจูนระบบนะครับ การทำ alignment ให้กับลูกค้า กับการที่จะทำ preset ใหม่ให้กับลูกค้าในเซตนี้นะครับซึ่งเป็นเซตของผมเองนะครับเดี๋ยวมาดูครับงานครับโต๊ะจีนกับพันโต๊ะนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงบ้างนะครับนำบรรยากาศสดๆมาให้ดูกันก่อนว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ นะครับ นี่ครับ เซตนี้เป็นเซตอ่า สิบสองคูณแปด สองเซตนะครับ สองข้างของ พี เอ ตอนนี้ผมทำการ tuning ระบบ ของเซต พี เอ ซึ่งผมทำแล้วรอบนึงนะครับแล้ว มีทีมงานของ อ่า เครื่องเสียงลูกค้าเองมาทำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูขุมกำลังนะครับว่า เซตนี้ใช้ อะไรบ้างนะครับ เชื่อผมไหมครับว่าเซตนี้ผมจัดเซตระบบให้ลูกค้าใช้แท่นแอมแค่สี่แท่นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับว่า power amp สี่แท่น ในแบรนด์ของ TK and NAC เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ระบบทั้งหมด mix ใช้ เอ็กซ์ แอล สิบแปด นะครับลูกค้าใช้ เอ็กซ์ แอล สิบแปด คอร์สมารินี่อยู่ด้านหน้านะครับ จูนลืมให้ดูนะครับดูครับลักษณะงานนะครับ แล้วก็รวมถึง power amp ที่ใช้ใช้เพียงสี่แท่นเท่านั้นนะครับ สี่แท่นที่เห็นก็คือผมใช้ ที เค Series สามพัน สองแท่นในการขับ พี เอ สองข้างด้านหน้า Channel ละสองใบนะครับ ก็รวมเป็นแปดใบนะครับแล้วก็ใช้ ที เค Series แปดพัน อีกสองแท่นเท่านั้นนะครับ ในการขับเบสข้างละ สิบสองใบก็คือแท่นละ สิบสองดอก อ่า channel ละหกดอกนะครับซึ่งใช้สองแท่นเท่านั้นนะครับทั้งเซตนี้ใช้แค่สี่แท่นเท่านั้นยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับทีมงานไนตี้โฟนะครับอำเภอ หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวพามาดูขุมกำลังที่ใช้ใน ลูกค้าเซตนี้นะครับกับการใช้ power amp เพียงแค่ สี่แท่นเท่านั้นนะครับเดี๋ยว หลายๆคนยังไม่รู้ว่าเซตคอนเสิร์ตขนาดนี้เนี่ยสามารถใช้ power amp แค่นี้ได้นะครับแล้วก็ดังรับเงินกลับบ้านได้เหมือนกันนะครับ สี่แท่นที่เห็นก็คือ สี่แท่นที่เห็นก็คืออ่า ที เค Series สามพัน สองแท่นครับขับ channel ละสองใบก็คือ เสียงกลางข้างละสองใบใช้สี่ channel ก็คือแปดใบนะครับ แล้วก็ขุมกำลังที่ใช้ขับเบสก็คือใช้ ที เค Series แปดพัน สองแท่นเท่านั้น เบสมีสิบสองข้างละสิบสองใบก็คือใช้ channel ละหกดอกก็คือสิบสองใบนะครับสี่ channel ก็ยี่สิบสี่ใบนะครับนี่ตัดไปสูงสุดถึงข้างละแปดนะครับนี่คืออีกหนึ่งขุมกำลังที่สามารถทำระบบเซตคอนเสิร์ตใหญ่ๆได้นะครับนี่คือลูกค้าในที่โฟใช้ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับกับกับแบรนด์ที่ ช่วยเซ็ตระบบลูกค้าดูแลลูกค้ามาโดยตลอดนะครับ กับพวกเราเนี่ยเราวันนี้เนี่ยลูกค้าตั้งโจทย์มาว่า โทนตู้เบสลูกค้าอยากได้ให้มัน เหมาะสมกับการออกแบบนะครับ ผมก็มาทำการจูนระบบให้ ให้มันเหมาะสมมากขึ้นนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ก็ลองมาฟังดูครับกับ อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ในการทำ ระบบ ตอนนี้เราปล่อย pink noise เข้าไปนะครับ เพื่อจะ จูนระบบในการจับค่าไมค์ อาร์ ที นะครับ ตอนนี้ทีมงาน tuning นะครับกำลังทำการปล่อย pink noise หลายๆคนว่าทำอะไรกัน tuning กับ alignment นี่คือการทำ alignment ถูกต้องนะครับ นี่คือการทำ alignment จาก Smart Light นะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ผมใช้ Marini ทำนะครับ เซตนี้ผมใช้ Marini ให้ลูกค้านะครับ ก่อนหน้านี้ลูกค้าใช้ cross อีกตัวหนึ่งในการทำ alignment นะครับ เรามาทำ alignment ของ Marini สองศูนย์ พี ให้ลูกค้านะครับ ครับก็เลย เดี๋ยวเรามาดู cross กันครับว่าใช้ cross อะไรทำนะครับ นี่ครับ ผมใช้ตอนนี้ผม alignment จาก Marini สองศูนย์ พี นะครับ ซึ่ง หลายๆคนถามว่าทำได้เหรอทำได้อยู่แล้วนะครับ แค่คุณจะทำหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ cross ตัวนี้เนี่ย เรามาทำให้อะไรให้ลูกค้าอยู่แล้วซึ่ง cross อีกตัวหนึ่งเป็นของทีมงานลูกค้าเองนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ เรามา tuning สำหรับ cross เราเองนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง sound ครับ ด้านหน้านะครับ นี่เป็น sound ที่ออกมาจาก พี เอ ด้านหน้า หลังจากการทำระบบไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะเก็บรายละเอียดทางด้าน อี คิว อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ทำทีละข้างนะครับ เราทำ alignment ทีละข้างนะครับ แล้วก็ทำทีละข้าง แล้วก็มาทำจุดกลางนะครับ แล้วก็จะทำจุดต่างๆ ให้มัน ให้มัน ให้มันครบเพื่อจะทำ อี คิว นะครับ จะตั้งตามจุดที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้ให้มันดีขึ้น จุดไหนที่เราสามารถทำ อี คิว ได้ ดึง delay ได้เราจะทำตรงนั้นนะครับ นะครับ ก็ยังไงก็ เอ พี สวัสดีครับ